สวัสดีครับ ชื่อนายกฤติวรรณชัยครับ ชื่อเล่นชื่อพี่เพียวครับ อยู่วจกครับ คณะวิทยาการจัดการครับ ดำรงตำแหน่งเป็นประธานชมรมคริสตชนครับ 2563 นี้ครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่นงพงาบุญรัตน์นะคะ เป็นรองประธานชมรมคริสตชนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อใบหม่อนภาวนิเกศลานะคะ เป็นเหรัญญิกของชมรมคริสตชนค่ะ
ชมรมคริสตชนครับเป็นชมรมที่อยู่ภายใต้ การดูแลนะครับอยู่ภายใต้สังกัดของฝ่ายศิลปวัฒนธรรมครับของ องค์การนักศึกษาครับแล้วก็อยู่ภายใต้การดูแลของ กองกิจการนักศึกษาของมหาวิทยาลัยครับ ตัวชมรมคริสตชนเนี่ยเดิมทีอะครับจะชื่อว่าชมรมคริสเตียนคือจะเป็น ผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์นะครับแต่เป็นนิกายโปรเตสแตนต์คือจะเกริ่นให้ทราบก่อนว่า นิกายของศาสนาคริสต์เนี่ยใหญ่ๆมันก็จะมีโปรเตสแตนต์มีโรมันคาทอลิกครับแล้วก็มีออร์โธดอกซ์ทีนี้เนี่ยเดิมทีคำว่าคริสเตียนเนี่ยหลายๆคนจะเข้าใจว่ารับเฉพาะโปรเตสแตนต์ภายหลังเนี่ยก็เลยเปลี่ยนชื่อมาเป็นชมรมคริสตชนเพราะว่าคำว่าคริสตชนเนี่ยมันครอบคลุมทุกนิกายของศาสนาคริสต์เท่ากับว่าเรากำลังจะสื่อว่าเปิดกว้างให้พี่น้องชาวคริสต์ทุกคนสามารถเข้ามาร่วมกับเราได้โดยที่ว่าไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น นิกายใดนิกายหนึ่งครับ ก็เหมือนที่เรียนไปให้ทราบครับจะบอกว่าชมรมของเราอะครับชมรมคริสตชนเนี่ยอยู่ภายใต้ฝ่ายศิลปะวัฒนธรรมนะครับทีนี้เนี่ยตัวชั่วโมงกิจกรรมต่างๆเราก็จะเป็นผู้สร้าง กิจกรรมที่เป็นในเชิงศาสนาซึ่งมันอยู่ในหมวดศิลปะวัฒนธรรมเป็นหมวดพหุวัฒนธรรมเราก็จะสร้างกิจกรรมเหล่านี้ให้นักศึกษาได้เรียนรู้ได้สัมผัสไม่ว่าจะเป็นประเพณีความเชื่อนะครับหรือว่าแม้กระทั่งว่าเรื่องราวของประวัติศาสตร์ต่างๆนะครับเกี่ยวกับศาสนาคริสต์ทั้งหมดแหละเราก็สร้างกิจกรรมตรงนี้ขึ้นมารวมไปถึงทำให้นักศึกษาเข้าใจว่าคนคริสต์เขาเป็นยังไงชาวนับถือศาสนาคริสต์เขาเป็นยังไงกันดำเนินชีวิตเป็นยังไงอะไรประมาณนั้นครับ ผลงานที่ผ่านมาของชมรมของเรานะครับก็จะมีวันคริสต์มาสช่วงคริสต์มาสเราก็จะมีปาร์ตี้ครับจัดคริสต์มาสนะครับ
กิจกรรมคริสต์มาสก็มีการแลกเปลี่ยนของขวัญกัน มีการไปเยี่ยมโบสถ์เพื่อไปศึกษาแต่ละโบสถ์ของพื้นที่หาดใหญ่ การบำเพ็ญประโยชน์ได้ออกไปทำประโยชน์ให้กับสังคม
กิจกรรมของรับน้องปฐมนิเทศนะคะ ที่แบบว่ามีการแบ่งนักศึกษาตามศาสนาที่สังกัดอยู่นะคะ ที่ตัวเองนับถือ ก็ชมรมคริสตชนเนี่ยก็คือจะดูแล เด็กนักศึกษาที่นับถือศาสนาคริสต์โดยการแยกออกมานะคะ โดยอาจจะไม่ให้มีการทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็รวมไปถึงกิจกรรมค่ายต่างๆนะคะ ที่ให้นักศึกษาได้เรียนรู้วัฒนธรรมของชาวคริสต์นะคะ โดยผ่านทางกิจกรรมค่ะ ที่ไม่น่าเบื่อแล้วก็ ศาสนาอื่นเนี่ยสามารถเข้าร่วมได้หมดเลยค่ะ
แล้วก็จะมี ค่ายจัดค่ายเพื่อที่จะบำเพ็ญประโยชน์หรือว่าไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ครับโดยที่ว่าการออกค่ายของเราเนี่ยเราก็จะพยายาม ทำให้นักศึกษาทุกคนเนี่ยรู้จักตัวเองนะครับในเรื่องของการความรักตัวเองเมื่อเรารักตัวเองได้แล้วเราก็จะรักผู้อื่นได้อย่างเต็มเปี่ยมทีนี้พอเรารักผู้อื่นได้อย่างเต็มเปี่ยมเราก็จะเป็น ความรักแบบไม่มีเงื่อนไขความรักโดยที่ไม่มีขีดจำกัดครับแล้วก็ ในช่วงของกิจกรรมวันไหว้ครูของเราเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมวันไหว้ครูด้วยเพราะว่าเวลาเขาแบ่งเป็นศาสนาพุทธคริสต์อิสลามเนี่ยคริสต์ก็จะเป็นหนึ่งในนั้นด้วยครับแล้วก็ช่วงเปิดตะวันน้องใหม่ของน้องปีหนึ่งก็จะเป็นพวกเรานะครับอยู่ในหนึ่งในศาสนาของช่วงเช้าที่เปิดด้วยแล้วก็ยังมีกิจกรรมต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษครับหรือว่าการ ทำกิจกรรมเพื่อสังคมเชิงสิ่งแวดล้อมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมผลิตวิดีโอคลิปนะครับเพราะว่าตามหลักศาสนาคริสต์เชื่อว่าโลกไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของต้นไม้ป่าไม้แม่น้ำลำธารทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอยู่ในการที่ว่าพระเจ้าทรงสร้างทีนี้เนี่ย เราก็ต้องดูแลสิ่งแวดล้อมเหล่านี้ด้วยเพราะเป็นสิ่งที่พระเจ้าสร้างก็เลยมีกิจกรรมต่างๆเนี่ยให้มีความสัมพันธ์กันทั้งหมดตั้งแต่คนมนุษย์สัตว์สิ่งของแล้วก็พืชพันธุ์ทุกอย่างครับ หลายๆคนจะเข้าใจว่าชมรมคริสต์นะครับหรือชมรมคริสตชนตัวนี้เนี่ย จะเข้าได้เฉพาะคนที่นับถือศาสนาคริสต์อย่างเดียวจริงๆไม่ใช่นะเพราะว่า เราเนี่ยเปิดกว้างให้ทุกๆศาสนาสามารถที่จะเข้ามามีส่วนร่วมกับชมรมได้เราเปิดกว้างไม่ว่าคุณจะอยู่ช่วงชั้นปีไหนศาสนาอะไร เข้าร่วมกิจกรรมได้หมดมีสิทธิ์ที่จะเป็นคณะกรรมการมีสิทธิ์ที่จะมาดำเนินภายในทุกสิ่งทุกอย่างกับชมรมเราเปิดกว้างมากโอเพนมากๆรับทุกคนเลยอยากร่วมเดินมาหาเราอยากร่วมมาลงทะเบียนกับเราเปิดรับหมดไม่มีขีดจำกัดเลยครับ
ค่ะแล้วก็ถ้าถามความคิดของหมอนนะคะคิดว่าชมรมนี้เป็นยังไง ก็อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสด้วยตัวเองนะคะแต่สำหรับหมอนเนี่ยก็ถือว่าเป็นชมรมหนึ่งเป็นตัวเลือกที่ดีเลยค่ะก็อยากให้น้องๆนะคะได้เก็บชมรมนี้ไปเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจนะคะเป็นตัวเลือกหนึ่งค่ะก็อยากให้มาทำความรู้จักกันค่ะแล้วเจอกันค่ะ
การที่ว่าเราได้รู้จักกับเพื่อนต่างคณะมากขึ้นทำให้เรารู้สึกว่าเราเนี่ยมีคุณค่าไม่ใช่เฉพาะกับตัวเองแต่ว่าส่งคุณค่านี้ไปถึงผู้อื่นด้วยเพราะว่าการที่เราจะมาทำงานชมรมผมเชื่อว่าทุกชมรมนะไม่ใช่ชมรมคริสตชนอย่างเดียว หนึ่งเราต้องมีการแบ่งเวลาทั้งเรื่องการเรียนสองเราก็ต้อง manage ทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นการเอกสาร การคิดต่างๆนานา มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าพอเราไปจัดกิจกรรมให้คนอื่นแล้วคนอื่นมีความสุขอะเราจะได้รอยยิ้มกลับมาเราจะได้ความสุขตรงนั้นกลับมาผมว่านั่นคือสิ่งที่ผมได้รับมันมีความทั้งสุขกายสุขใจในการที่เข้ามาทำงานชมรมตรงนี้ครับ
ค่ะก็โดยส่วนตัวนะคะหมอนเนี่ยเป็นคนนับถือศาสนาพุทธนะคะแล้วก็การที่ได้มาทำงานร่วมกับเพื่อนที่นับถือศาสนาคริสต์เนี่ยก็ถือว่าสนุกค่ะได้เพื่อนใหม่ๆแล้วก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมการทำงานการใช้ชีวิตของเขานะคะทำให้เราเนี่ย ได้มีการปรับตัวทำความเข้าใจเพื่อนมนุษย์มากขึ้นค่ะ ค่ะก็จากประสบการณ์ที่ได้ทำงานร่วมกับเพื่อนต่างศาสนานะคะก็คือรู้สึกว่ามันก็สนุกดีเนาะแล้วก็มันได้แบบประสบการณ์ใหม่ๆแบบเป็นความรู้สึกที่แปลกใหม่แล้วก็ คิดว่าดีค่ะ
สำหรับน้องๆปีหนึ่งนะครับหรือทุกชั้นปีเลยที่สนใจที่จะเข้ามาร่วมทำกิจกรรมกับชมรมคริสตชนนะครับของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่เนี่ยจะบอกว่าไม่อยากให้คิดมากนะครับเพราะว่าเหมือนที่พี่บอกไปแล้วว่าชมรมคริสตชนขึ้นชื่อว่าคริสต์แต่จริงๆแล้วเราเปิดรับสมัครทุกคนไม่ใช่เฉพาะชาวคริสต์เท่านั้นคุณนับถือศาสนาใดความเชื่อใด มาได้หมดเลยเรายินดีต้อนรับนะครับแล้วก็การทำงานชมรมหรือการมาร่วมกิจกรรมภายในชมรมเนี่ยมันมีค่ามากๆเรามีเพื่อนเยอะขึ้น เหมือนยกตัวอย่างเช่นถ้าหากว่าคุณจบไปคุณเรียนคณะวจกสมมติเหมือนพี่เรียนคณะวจกใช่ไหมคุณเรียนคณะวจกคุณก็จะรู้จักแต่สายงานตัวเองแต่พอมาทำงานชมรมมาเข้าค่ายมาร่วมกิจกรรมต่างๆที่มหาวิทยาลัยส่วนกลางจัดขึ้นเราจะมีเพื่อนเป็นคณะแพทย์เราจะมีเพื่อนเป็นคณะเภสัชเราจะมีเพื่อนเป็นวิศวะเราจะมีเพื่อนเรียนคณะทรัพย์หรือมีเพื่อนเป็นเศรษฐศาสตร์นิติศาสตร์ศิลปศาสตร์ซึ่งจบออกไปปั๊บเรามี connection ที่กว้าง ดังนั้นเนี่ยอยากที่จะเชิญชวนให้ทุกๆคนเนี่ยเข้ามาสมัครเข้ามาร่วมเข้ามาทำกิจกรรม เชื่อเถอะว่าคุณจะได้อะไรมากกว่าที่คุณคิดมันได้ประสบการณ์มันได้ความรู้และคุณจะได้เพื่อนที่มากกว่าเพื่อนเพราะกิจกรรมเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยโตขึ้นกว่าที่คุณคิดครับ
Everyone ทุกคนเลยค่ะไม่ว่าใครก็สามารถเข้าร่วมได้เหมือนอย่างตัวพี่เนี่ยพี่ก็เป็นคนนับถือศาสนาพุทธใช่ไหมเราก็มาได้เข้าร่วมกิจกรรมได้เข้าร่วมชมรมกับคริสตชนไม่มีการจำกัดชั้นปีเป็นปีไหนก็ได้หรือว่าจะเป็นศาสนาอื่นก็ได้ค่ะ
และ
อ่ะพี่เพียวก่อนค่ะ
รักอภัย
เลือกพี่นะ
<laughs> เลือกพี่นะเออ
ใจป่ามาก
<laughs> โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้พี่ๆทั้งสามคนทั้งพี่หม่อนพี่เพียวแล้วก็พี่
ทิป
ทิพย์ต้องลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันเดี๋ยวเราจะรอน้องๆนะครับ
โอเคค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ